ครับขณะนี้ เพชรยอดหญิงก็กำลังจะทำการพันมือ โดยเจ้าหน้าที่ของ นะ Fairtax fighf นะ วัสดุที่ใช้ในการพันมือก็เป็นผ้าที่เตรียมไว้นี่ก็คือ ที่เห็นก็คือผ้านะครับอันนี้ผ้าเกี่ยวกับเรื่องการลอง มีกรรไกรมีเทปนะครับ เริ่มด้วยจากการพันรอบนะครับพันรอบ จากการพันรอบแล้วก็พับกลับ เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปให้จบนะครับเพื่อที่จะนำไปเป็นตัวอย่างนะครับไปเป็นตัวอย่าง นะครับที่ พวกเรา จะได้ฝึกโดยตรงก็ได้นะครับ ในการพันมือ กำ นะทุกครั้งที่พันไปประมาณรอบสองรอบเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่า ให้ นะครับให้ทดสอบความแน่น นะความพอดีความหลวมต่างๆครับเพื่อที่จะ ให้เข้ารูป ในเกี่ยวกับเรื่องของ สันหมัด แล้วก็ หนักช่วงแขนนิ้วต่างๆนะครับให้ ให้ลงลงตัวพอดีนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ นะเสร็จก็จะได้พันเต็บนะเต็บยาวหุ้ม ข้อสุดท้ายแล้วก็รอบ นะลักษณะนี้ก็ คือการหมุนรอบในการหมุนหมุนออกนะครับ หมุนออกจากร่างกาย นี่แหละครับสำคัญช่วงตรงกลางส่วนมากพวกเราที่พันมือส่วนมากนั้นก็จะ ตรงกลางนี้จะ แน่นครับเวลาต่อยนี้จะไม่ถนัด แต่นี้เขาจะจัดตรงกลางไว้ให้มีผ้าน้อยที่สุดนะครับผ้าผ้าตรงตรงกลางนี้จะน้อยที่สุดนะเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะ ทำให้เรากำกำหมัดได้ ได้ดีนะฮะได้ดีเข้าได้ลึกนะฮะ นะถ้าคล่องแล้วจะเร็วนะครับ นะ นะส่วนเราดูนี่ก็คล้ายๆว่าจะยากเลยแต่ว่า พอเกิดความคล่องความชำนาญแล้วจะเร็วขึ้น
คำแน่นๆนะ โอเค
อืม ถ้าแน่นไปก็ต้องบอกนะ ถ้าพอดีก็พอดีจะได้
โอเค หอมมาก มีน้ำเปล่าไหมขวดนึง ได้ไหม ได้
นี่แหละครับที่ผมบอกว่าตรงกลางตรงกลางฝ่ามือนั้น นะต้องต้องต้องปล่อยนะครับต้องปล่อยให้ เกิดมีช่องว่างเพื่อที่ การกำหมัดนั้นจะ การกำหมัดนั้นจะได้กระชับขึ้นครับกระชับขึ้น อ่ะตรงนี้ครับตรงนี้ นี่ครับคือตรงนี้นี่ส่วนจะปล่อยเพื่อที่จะเวลากำมันจะได้กระชับขึ้น ส่วนมากที่พวกเราทำส่วนมากนั้นตรงนี้จะ ตรงนี้จะแน่นครับ งั้นเวลาที่เรากำเข้ามาตัวนี้มันจะไม่กระชับนะครับ สันหมัดสันหมัด ต่อไป ด้านซ้ายครับด้านซ้าย เริ่มต้นด้วยการพันรอบ นะ แล้วก็มีผ้ามารองครับผ้ามารอง ลองเสร็จก็มีผ้า มารัดอีกรอบนะครับ ผ้ามารัดอีกรอบ
ที่ถามมันอยู่ ถามมัน
อืม
ยังทานข้าวยัง
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยตั้งแต่หกโมง จะได้มีพลังงานพอดี เดี๋ยววิธีการพันมือไปลง
ครับ
YouTube ให้เพื่อนๆได้ดู นี่ หลัก เห็นชัดเจนเลยคือตัวนี้ต้องปล่อย ส่วนเออพวกเราส่วนมากก็ตัวนี้จะปิด ปิดเสร็จแล้วมันกำได้แค่นี้มันไม่ได้กระชับเข้า ทำได้ดีมาก เขานวดอะไรได้บ้าง
อ่าน้ำมันไม่ให้ใช้ น้ำมันจะไม่ให้ใช้เลยนะครับ
อืม
ใช้น้ำนวดอย่างเดียว วัสลินก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะทาให้ก่อนขึ้นเวที
นวดแต่น้ำ
ครับ
ยังก็ต้องนวดน้ำแข็ง
อ่าได้ เอ่อ เดือนที่แล้ว มีบางคนไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้น้ำมันมวยไปเอาน้ำมันอื่นมาใช้เลยโดนเจ้าหน้าที่เขาว่า
อืม
ว่ามาถึงเราด้วย
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาดู
ครับ
ก็จะเสร็จแล้วนะครับก็จะเสร็จแล้วในข้างที่สองนะครับข้างที่สอง แล้วก็ถือว่ามีความเป็นมาตรฐานมากนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ในการ พันมือทุกอย่างมีความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อมไว้ ทุกช่องเลยครับทุกช่อง นี่ ด้านนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่อง อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับที่จะ ใช้ในการ พันมือนะครับใช้ในการพันมือ
น้ำ
แล้วก็จะจบด้วยการ พันด้วยพัดเทปนะครับ
ไม่มี
นี่คือ
รอ
นะเพชรยอดหญิงเพชรยอดหญิง อ่ะก็จะ น่าจะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้ว
ได้ต่อไม่ไป
ส่วนที่ มันมากเกินไปเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้กรรไกรนะครับตัดออกเพื่อเปิดช่วงฝ่ามือนี้ให้ เหลือน้อยที่สุดครับ ในการเบา อ่าโอเค ยืนตั้งการ์ดไว้ถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ครับเรียบร้อยแล้วครับเพชรหญิงเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใช้ วัสลีนใส่ใส่วัสลีนด้วยครับ
ใช่ครับใช้วัสลีนอย่างเดียว วัสลีนกับน้ำ เพราะอะไรอย่างนี้เขาไม่ให้มันมา
โอเค
เขาจะเพลงก็ไม่ได้
อุปกรณ์ที่ใช้ในการนวดของทางด้าน Fairtax fight นี้อนุญาตอย่างเดียวก็คือวัสลินนะครับวัสลินกับ น้ำนอกนั้นน้ำเปล่าครับนอกนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น พวกเราที่ จะเข้ามาทำการแข่งขันใน Fairtax fight หรือ อันนี้ ONE Championship ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ONE Championship ด้วยจะต้อง ทราบกฎระเบียบต่างๆนะครับว่าห้ามนวดด้วยน้ำมัน มวย นะครับ
แม่นั่น วัสลินวัสลิน
ครับโอเคนะครับ
แม่คือเป็นลูกค้าน่ะไอ้วัสลิน
ครับครับครับสวัสดีครับ
คือ เออ